สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยจะกิน ผัดสปาเกตตี้ผัดหมูสับนะคะ ใส่พริกทอดพร้อมนะจ๊ะนะจ๊ะ แม่น้อยเอาพริกเม็ดใหญ่ค่ะ มาทอดก่อน ทอดให้กรอบ พร้อมกับพริกแห้งธรรมดานำนะคะ หมูสับเอาออกมาจากช่องฟิต ละลายอย่างดี เรียบร้อย อุ้ยแม่ค่อย กระเด็นกระดอนกระเด้งเหลือเกิน จากนั้นแม่น้อยก็จะตักพริกขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ หมูสับ โอ้ยกระเด้งกระดอนหมูสับเอาไป อุ่น มันก็เลยแตกจวดจวด <coughs> ใส่กระเทียมจ้า <coughs> โอ้ยขออภัยพี่น้อง ใส่กระเทียมที่หลังนะคะ หมูสับผู้ใดจะให้มันแบบว่าแตกตัวก็ได้แม่น้อยว่าเฮ็ดเป็นก้อนแบบนี้มันจะแซ่บกว่าเนาะค่ะเนาะนี่คือเส้นบุกก็จะเด้อสปาเกตตี้เส้นบุก นี่คือเส้นบุกนะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป ใส่ <coughs> ใส่พริกผัดนิดนึง พริกผัดผัดไว้ <coughs> ให้สีมันสวยค่ะ โอ้ยขออภัย เฮ็ดไปน้ำกระสิตายไปน้ำพี่น้อง เส้นบุกนี่กินได้ไม่อ้วนไม่ต้องกลัวเพราะไม่มีแป้งนะจ๊ะ ที่มองเห็นนี่ไม่มีแป้งเลย ปรุง ผงนัวจ้ะ ผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่แล้วค่ะแม่น้อยใส่น้ำตาลสำหรับ เฮากินได้นะคะ สำหรับคนป่วย ซอสหอยค่ะ โอ้ยพริกไหม ซอสปรุงรส <coughs> ขออภัยพี่น้อง ผักค่ะยังไงใส่เป็นผักแช่แข็งแบบร่วมมิตรนะจ๊ะ มันจะได้กินหลายอย่าง ชิมค่ะเนี่ย ชิมสิ อืม โอเคเลย เดี๋ยวผัดให้ผักมันนิ่มจังนิดนึง พอจ้าใส่พริกเข้าไป ปิดไฟเสร็จสับตักเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะสำหรับสปาเกตตี้ผัดหมูสับนะคะ สปาเกตตี้เส้นบุกบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องทั้งผัดทั้งกระดอนทั้งไอทั้งจาม มันต้องแซ่บอยู่แล้วนะคะ ไม่แซ่บเป็นไปไม่ได้เลยเชียวไป บ่เว้าหลายอย่าห่างตั้งกล่องจวดจาดฟาดกันไปเลยจ้า